สวัสดีค่ะ พบกับรายการข่าว MSUDRU กับดิฉันนางสาววนิดาลุนศักดิ์นักศึกษาฝึกปฏิบัติ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ดิฉันจะพาไปดูภาพบรรยากาศ งานสุดท้ายของวันวิทยาศาสตร์ ราชภัฏวิชาการ ไปดูกันเลยค่ะ
ราชภัฏวิชาการจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 20 สิงหาคม ซึ่งภายในงานได้จัดนิทรรศการสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม เพื่อชุมชน การแข่งขันทางวิชาการ การเสวนา บรรยายให้ความรู้ การจัดแสดงผลงานนักศึกษาสาขาวิชาต่างๆ การแสดงศิลปะและวัฒนธรรม และการประกวดต่างๆ อาทิ การประกวดกล้วยไม้ การประกวดสุนัข และปลาสวยงาม เป็นต้น รวมถึงมีการจัดจำหน่ายสินค้าหลากหลายประเภท ให้เลือกซื้อเลือกหาอีกด้วย
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศวันสุดท้ายทั้งหมดนะคะของงานวิทยาศาสตร์ราชภัฏวิชาการนะคะ ปีหน้าค่ะถ้าใครสนใจร่วมกิจกรรมดีๆแบบ
ก็เชิญชวนเลยนะคะ
ที่นี่ค่ะ ราชภัฏอุดรธานีแห่งนี้ค่ะ จบข่าววนิดาลุนศักดิ์นักศึกษาฝึกปฏิบัติรายงาน